แล้วไม่รู้ตายายไอ้ไร เอ้หนูงั้นมานี่หนูงั้นมานี่นะอันมานี่ มึงบอกกูตรงๆหน่อยแหละก็ไม่ต้องอับอายกูเหมือนผีมึงองค์ชายเจ้านายก็เหมือนพ่อแม่ ใช่อะ แต่มึงเข้ามารับราชการนี่มึงชอบได้วะก็ควัก ใช่เหรอ ก็ได้บรรจุข้าราชการหน่อยก็มีสองประเภทหนึ่งก็ชอบได้ โดยสติปัญญาป้านก็เกี้ยนป้านสัมผัสตะมันยังมีประสิทธิภาพ แต่อีกประเภทหนึ่งชอบไม่ได้แหละผู้ลักผู้ใหญ่ก็ควักนักการเมืองก็ควักผู้มีชื่อเสียงก็ควัก ข้ามาตามานรับราชการกินหนึ่งเดือนล่วงเหมือนกันแหละแต่ว่าโบมันมึงเนี่ย ใช่ ปล่อยออกจากวัดพลูลม กับลาจากจ้าไล่ไกลจ้าล่าหรือที่จ้าบดข้าว นี่พระองค์ใจรับสั่งตาว่าตากระเบน ตาแม่นไหน แล้วแกบอกไอ้ตาแม่นไม่ใหญ่ตากระเมนนั่นป่าจ้าเจ้านาย ถ้าบ้านเราว่าแม่งตา อันนี้คนถ้าเกิดมีอาการแม่งตามันตกยุกยุกอยู่ในตานั้นมันนี่เป็นโจกดีโจกร้ายแกตามตาวันนี่ ตาแม่นไหนอ่ะ ไม่ใช่ว่าว่าแม่งตานี่แกแม่งตา อ๋อ ส่งปลาแม่งอะครับส่งปลาแม่ง นี่กูจะโบจะเปลาะเปลาะแรกๆไม่ได้นี่เปื่อนตับเต้าอึกตุกจริง ตับใจตายายได้กูขึ้นร้องเพลงประกวดบ่าวีตบมือแล้วนี่แกว่าร้อยแล้วแกป้าก้าวโยวงตับเต้าจะชุน แล้วกูตับเต้าเปลือยอย่าเจียงตำแรงแล้วอันจัดเอาแล้วกูเออได้ เดี๋ยวกูเอาแรงแต่ไหนปั๊ม เอาอย่าทะเลาะกันทีหน่อย เขาว่าไงเกิดตากระเมนเนี่ย บ้านผมว่าแม่งตากับนั่นแหละ มันแล้วแต่กับถ้าว่าผู้หญิงเกิดนั้นไม่เหมือนผู้ชาย ผู้หญิงเกิดเป็นแบบไหนหนุ่ยต้องควักหม้อหม้อจำแย่ ปอนแล้วล่ะ ตาแม่งตานั้นอ๋อเออถ้าว่าผู้หญิงเกิดตากระเม็นนั่นกับถ้าเกิดข้างซ้ายผู้หญิงมันจะร้องไห้ครับโอ้ถ้าเกิดกับผู้หญิงตาข้างซ้ายกับเหม็นนี่จะร้องไห้พระเจ้าค่ะถ้าเกิดข้างขวานุ้ยได้หลาบกับ อาเจ้าว่าถ้าไก่ไม่จีบที่ไก่ได้แควน อันนี้แต่ถ้าสมมติว่าเจอเบอร์เจออุ่นก็ตก ถ้าคนมีพวกแล้วพวกกลับไม่กลับบ้านเปล่าไม่มองมากว้าเจอก๋วยเตี๋ยวมาคัน มันแม่งตาข้างขวาผู้หญิงอ๋อแล้วถ้าผู้ชายเกิดกระเมนตาข้างขวาละหนุ่ย ถ้าผู้ชายแม่งตาข้างขวาจะร้องไห้กับฮะ กระเมนตาข้างขวาที่จะร้องไห้อะหนุ่ยพระเจ้าค่ะ เราคงต้องร้องไห้แน่นะหนุ่ยมันเกิดกระเมนตามาตั้งพักใหญ่แล้ว หลับตาเห็นใบหน้าเสด็จพ่อเสด็จแม่มึงอย่าทำนายให้ชู้แล้วตา ครับเองอาจจะกูขี้กลาดเลยพอเราติดเครื่องโบ้หนังตาเหยียบเกียร์นี่ กูแหลงแค่ไหนเหรอกูกูกันไม่เอาหนุ่ยอย่าทะเลาะกัน กูปรำเหลือกแล้วเมียกับมันเดี๋ยวบ้านมันนั้น กูปรำนอนแหน่งแล้วนี่หลักเบียร์มันมันตามกูไม่รับกูไม่แรงเลยนี่กูแหน่งอย่างนะกูนี่ แต่ในพี่หนุ่ยหลักเบียร์จ้าเจ้าเลย กูแหน่งกูไม่แรงเลยนี่ กูไม่ตอบว่าหลักก็ไม่หลักแต่จริงๆหลักไหมหลักกันแหละ คือมันเป็นนี่ครับเกิดกับเมนตากลางกว่าก็จริงแหละแต่มันอยู่ที่จังหวะ โอ้จังหวะนี้ทำไมบอกตึงตุกนักก็ตุกเบาครับ แต่แม่งตาจังหวะจะโลเป็นแบบไหนอ่ะ เพื่อหลานแม่งตาจังหวะจะโลมันมันมัน มันตกเบาๆแล้วในตานั้นแต่มันกระตุกกันยึบ ยึบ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  ยึบ ยึบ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 ปนั้นแหละถ้าเตียบเสียงเพลงกับจะโล ลงทุนหน้าบาท ตัดขาดความรักสองเรา เงียบ เงียบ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 ปนันไหมครับโอ้เร็วกว่านั้นนุ้ยอ๋อจ้ามจ้ามึง พันปลือหลังแม่งจ้ามจ้าปฏิรับวงเวียนกลอกก็เต้นกันอยู่นั่นแหละ เงียบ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  เงียบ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  อะไร น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน เงียบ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  ปนนั้นไหมครับ เร็วกว่านั้นนะนุ้ยอ๋อโอ้เย่แล้วแล้วกันนั้น ผิดยังไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มึงหยุดก่อนแล้ว ห้องใจกับคือข้อไงหม้อดูมันกูหม้อเดานี่กับ ผิดมังตุกมังแต่สิ่งที่จัดเจนอาจารย์ซ้อนเลยออกจากวัด ว่าแล้วอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนอย่าจนปัญญาแต่หนุ่ยต่อหยากี่ยางชวนเพื่อน ทีนี้องค์ชายกับพักพอดสักเดียว เส้นใจมันตึงกืนโกดกืนเก้าหลงห้วยกามก้อนเราทางมันกันดาน เออ ไอเรื่องอื่นมันก่อยแรงไอ้ตรงนี้ไม่ควรจะหยุดพักหรอก ทำไมไอ้เด้ง องค์ชายกับนี่มึงแหล่หน่อยเราหยุดพักเราแต่ได้มึงได้ยินสัตว์ เสียงสัตว์เหล็กๆร้องจากตัวไหมในป่า ที่ได้ไม่มีสัตว์เหล็กร้องมันแสดงว่ามีสัตว์ใหญ่อยู่ตัวนึง ใช่มันกินสัตว์เล็ก ในน้องน้ำถ้าไม่มีลูกหมอไม้ลูกซิวไม้ลูกยอกไม้ลูกดอกน้ำแสดงว่าปลาใหญ่อย่างตัวนึงต้นไม้เติบเติบมึงเห็นไหมต้นไม้เต้าเต้าเป็นโอบมึงแลที่ใต้โคนมีหญ้าสักเส้นไม้มันบังเรามอง อ๋อหันลาวจริงจริง ถ้าไม่มีกล้องเล็กต้องมีกล้องใหญ่เออใจตรงไหนอะ เห็นไอ้เปล่ากางเกงกูเรียนบาทไม้เรียนห้าไม้เรียนสิบไม้ใบเหยียดสิบไม้ใบอาสิบใบรอยใบห้ารอยไม้แต่ได้ไม่ยังใบพันอยู่สักใบ กินหลกเรียนหมดนั่นแหละวะ ผ่าน ฉันเดินไม่ไหวจริงๆฉันยอมรับมันจะเกิดอะไรขึ้นฉันยอมแล้ว พยายามข่มใจเท่าไหร่มันไม่หลับ มันไม่มันยังไงไม่รู้มันไม่มีสมาธิ ครับองค์ชายปักพ่อทักปักแล้วครับสักช่องชั่วโมงเพราะนี้วันยังไม่เถียง วันเถียงเราต้องเดินทางครับตรงนี้มันอันตรายนะครับ เออฉันนอนสักสองชั่วโมง ครบเวลาสองชั่วโมงปลุกไม่ตื่นเอาน้ำราดน้ำรดก็ได้ฉันไม่เอาโทษเท่งอนุ้ยอยู่เวรยามนะอย่าไปไหนอย่าทิ้งเรานะ อิติปิโส สัมโมระหังอะไรฉันพยายามภาวนาทุกอย่างจิตมันไม่เข้าสมาธิ มึงแลหน่อยองค์ใจหน้าซีดเขินวันนี้คนเรามันเป็นละ อันนี้แต่เราพูดปนันไม่ได้เจ้านาย ใช่ไหมกันนี่มึงกับกูต้องอยู่เวรยามสองชั่วโมงหนังคว้าเดี๋ยวเราคว้าได้สองชั่วโมงไอ้เรามาแบ่งปันกันมึงนอนสักชั่วโมงกูนอนสักชั่วโมง เออจริงนะจริงเราหนังอยู่ทำไรเออ อย่าเปรียบกันเออถ้าปนี้เจ๊งเราเผื่อความยุติธรรมชั่วโมงแรกกูนอนก่อนนะให้กูนอนก่อนนะเจ๊ง แต่กูหนังเนี่ย พอกลับชั่วโมงกูเปลี่ยนทันทีไว้มึงหนังต่อกูนอนนะ มาดันก็ได้เฮ้ย ไอ้นี่กรดเลยไม่นอน ก็เหลือจังว่าเหมือนมือตื้อเลยจังว่านั่นมันปล่อยไปเลย เอา ไม่ได้เชื่อ เออนอนไปตั้ง อ่ะ กูคนนั่งคนเดียวก็มันเน่านี่โอ้นอนเหนื่อย หดเสียงตำเผือนปลื้อกันมันได้ทำให้จิตใจมันตื่นอยู่ สิบหกปี แห่งความหลัง ไอ้เนี่ยมึงนอนไปนะ ทั้งรักทั้งชัง ทั้งหวานและขม คือ สิบหกปีเหมือนสิบหกวันรักเอ๋ยจังสัน ไม่ยังจืดมีหวานมีชื่นมีคืนมีโค อ่ะ นั่นจริงว่าป้าโจบงกันนี่ โจบงเรียกให้มันนอนก่อนนะกูหนัง พอโจบงลั่งก่อยเปลี่ยนให้กูหนัง แต่มันนอน นั่นให้กูเส้นเขาพลื้อเดียว นี่ไอ้การเส้นไรต้องระวังไปน้องอ่านให้เข้าใจเดี๋ยวก่อนบทเส้นเส้น นุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนุ้ยนุ้ยไอ้ไรลาว แล้วว่าไข่แดงมันติดมึงไว้เพนล่ะนี่กูได้ไข่ข้าวดอกเว้ย ใช่อะแล้วกูไม่ได้นอนที่แล้วมันครอบชัวโบงแล้วเว้ย ตามข้อตกลงอ่ะชัวโบงแรกมึงนอนใช่ไหมกูหนังฮะ แต่ชัวโบงหลังกูหนังเลยมึงนอน แต่ไหนกูได้เปลือเปลี่ยนเปลือเฮ้ยจังมันเป็นเปลือแต่มึงเบลอจังนี่วันนี้เออเป็นเปลือหนูกูมึนจริงเหรอ ไล่ใบแดงนี่ทอมอ๋อ ชัวโบงแรกกูนอนมึงหนังเออ ขึ้นตอนว่าเปลือนอนพอชัวโบงหลังเปลี่ยนเป็นมึงหนังต้องกูได้นอน ชัวโบงหลังขึ้นตอนว่าเปลือหนังชัวโบงแรกนอนแต่เปลี่ยนแล้วไหม เหมือนกันไหม เฮ้ยลำบากกันคนกูควันเจอยาชูไม้ใบห้าร้อยแม่กาไม่ตันตอนชูน เออนั่นแล้วมันเปลี่ยนแล้วนอนหนัง มันชอบนอนชอบหนังนี่มันต้องพลัดคนหนังคนนอนชัวโบงแรกมึงนอนตรงนี้กูหนังตรงนี้นึ่งแล้วกูนึ่งหนังพอชัวโบงหลังเปลี่ยนเป็นกูหนังตรงนี้ แล้วมึงนอนตรงนี้แล้วมันชอบหนังอะไรกู มันเปลี่ยนจริงแหละนุ้ยตะวันเด้เดี๋ยวที่มันเปลี่ยนจริงห้าร้อยจะเป็นบ้าหรือไง ฉันจะบ้าตายอยู่แล้วอาจารย์เคยชมเชยนักหนาแท่งเป็นคนฉลาด พลอยปลื้มใจพอจริงๆเหมือนเด็ก ของแค่นี้ยังตกลงกันไม่ได้จะไปดูแลชาติบ้านเมืองยังไง ไม่ต้องนอนสักคน นั่งนะคู่ใครนอนฉันเอาเรื่อง ลองดูดิ มันเป็นอะไรไม่รู้วันนี้กูอยากจะตะโกนกูอยากจะฆ่าคนอ่า อ่า ไม่ต้องนอน ได้แดงออกจัดแม่จัด กูเปรียบกูเปรียบได้จากมึงแรงมึงแรงไอ้โตกูเปรียบไปได้ ฮะ แล้วกูได้ กูมึงมึงนอนกูหนังแล้วกูหนังมึงนอนมึงกินดิแล้วมึงนั่งกูนั่นเนี่ยมันตึ้งตัวโบกแล้วมายังไม่จบกันอีก ไม่ต้องพูด แม่มึงจัด เป็นยังไงไม่รู้ใครมีอะไรมาเล่าเป็นนิทานมากล่อมให้ฉันนอนหน่อยดิ อาจารย์สอนเหลือสอนการนั่งสมาธิฉันเคยนั่งที่สำนักพระล้อม หลับตาไม่ได้เห็นใบหน้าเสด็จแม่ เขาคิดตึงนี่กับพ่อแม่คิดตึงมันปานนั้นคนในเราคิดตึงเลยเห็นหยันเนี่ยเหมือนเท้าแจ้กูเด็กกูปลิ้นนั่นเนี่ย ทำใจไปปราไหน แล้วเมียกูก็ก็ได้แรงออก เล่ไปนุ้ยเมาก็ให้มาแต่บ้านนู้กูกลางเกียร์กว่ามาเคยเมาเท้าแจ้จนคายเลยกู ใจรบใจยามาครับ ปบแต่มัน ไปกินนมจีนตกเสียกับน้ำปลาเขาสามสิบกูกวดน้ำปลามึก ซอยพอกูหนังแหน่งๆมานั่งเบียดแก้นเย็นเจี๊ยบ แต่มันก็ห้าเจ้าไม่ให้เกียรติกู ขี้มือแช่แช่ที่ผ้า มึงเปียมือหน่อยมือแรก ก็ไม่ได้เชือกไปเจ็ดสิบเดือนแล้วกูกัน ของตาก่อนหักมั่งไม่รู้อะไรมั่งรับมาบ้านบอกกูรับเดือนเนี่ยก็ต้องต้อนออกเยอะ มึงมาไม่น้อยต้อนออกกลางอู้จังแล้วบ้านที่คน นอนนุ่นตักเปิดพัดลมรวยรวยตอน รับแล้วแล่เบลือ ก่อยกูนะ แต่พอรับแล้วไม่เหลือบาทเดียวก็หลวงเกลี้ยงติบ เมีย และเทวดาไหนมีมาเลี้ยง หลวงจัด แล้วมันตึงอุ้งเกา ถอดไข่ ถ้ากินไม่พี่นุ้ยไข่ถอดเออมาจำยังเม็ดในเนาะ โน่นพี่นุ้ยนะเมื่อเราดวงมึงนี่เต้นเบียร์จุนมั่งหัวมามั่งไม่จังเป็น จังก็ได้ใจได้ดักบาทไปแปะแกงเม็ดโอ้ เหียมึง ถ้าแจ้ก็มาตึงหนังเบียดแก้นกูเย็นเจ็บ กูว่าปวดแต่กายิบนุ่มจีนไอ้ไอ้จอนจอนนึงไม่ตึงเกลือ น้ำปลารูควางก็ควักคลุก ถ้าแจ้ก็แรงหน่อยอันปลิ้นแล้วแล้วนะ แรงหน่อยเต้อู้กู ปลิ้นแล้วแล้วนะ ฉันปิดในมาลงกันมือ แม่กาวไอ้ไรน้องไม้พี่บ้าวอย่างนี้ มาลง กูเอ้ยเดี๋ยวจะตายแต่กูไม่ปริ้นก็นำปลานคลุกเพื่อนกู ใจได้แล้วลงเจ้าได้ อันที่นัดในมือก่อนไว้ย้ายต่อเจ้าต่อเจ้านี่เก้าวันเนี่ยมัน เออทำสัญญาเอินปดแรกทำสัญญาเอินดังยุบกูหน่อยว่าใจเจียวไปแม่ข้าหวานปัดเพื่อนนำปลามึกเล่นดังดังจามแล้วอ่ะ นุ่มจีนเออ กูไก่เต้ใกล้ๆแม่ข้าแกนกินกว่าป้ามันเก็มลูกประหยัดดำกันดีตาย นุ้ยเข้ามากล่อมฉันหน่อยดิ มีบทเพลงอะไรไหม หนุ่ยมันแข็งเลยครับชุนได้ชุนได้คุณ เมียขเหมือนนะ ชาวว่าปลูกดีพี่มั้งนะน้องเราใกล้แขนกว้างกว้างวันนี้เผื่อใกล้ก็ปลูกปลายจีกว่าก็ยังเป็น เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นงานกวนไม่ตกอ๋อ จะให้ปลูกง่ายปึ๊ดพอกลับมาตึงกูเป็ดจะกินได้นี่ ทำไมเป็ด วันละไหนดีปรีชัดเจอไว้บ้างเบื่อตายกันนู่รู้ว่าเวลอดปนนู่บ้านนู่ปลูกลุยสอยใจกูไปลักก้องก็ข้างเรือน ไปไม่ไปเอาเปลือก้องก็คืนนั้นกูก้อย ก้อยดีปรีปรีก้อยแต่บ้านเรามันไม่ไปกูทำไมกูก้อย บิดอักกลางตนเลยก้อง จะเดินมาตึงที่ไม้ที่หลังเดินบอกนะจันแก็บไอเองแต่อยากก้อยแบบนี้บิดพื้น แล้วบิดหรือว่าโลกตอนนั่นแหละกูไม่อ่านข้าว มามันดอนแล้วก็ปล่อยกลางคืนนั้นจับใจจำดีปลื้มมันก่อนที่ข้างรัวรัวบอกไว้นุ่มเม็ดหลูบัวบับคบ สอยมันไม่เป็นมิตรนี่ มารอยเติบจุ้งแกตาตุ้มแล้วโอ้ หนุ่ยกรอบจะหน่อยดิ มาเออจุ้งไอ้ไรเดี๋ยวไม่รู้กูกันนี่ อะไรอะหนุ่ย เวลาองค์ใจนอนในเมืองกันต้องกล่อมเพลงไรครับโอ้มันต้องมีเครื่องดีดสีตีเป่ามโหรีมีระนาดพวกซอพวกขิมพวกขลุ่ย ต้องทำกับปากกันนั้น กลองกลองกลองเออใกล้ใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียงเสียงสูงไปนิดหนึ่งกลองกลองกลองเออได้กลอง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 ก้นมามาตีล้อปะนั้นนะฮะอ่ะ ดึกดึกกลอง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 ก้นหลักหัวกัน อ๋ออันลาวอ๋อ กลอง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 ก็ลงกลองกลองกลอง กลอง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  กลอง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 โอ้ เมื่อกี้แต่ว่าเด็กเมื่อกี้แต่นัด เออ กูร้องเพลง ตีเรือนั้นกลองกลอง มึงปากยาววันนี้ไม้น่วมร้อย กลอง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 ก็ลงกลองกลอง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 อันแล้วปัดปลื้มมั้งครับโอ้ยรู้สึกว่าใจมันเบาหวิวกันแล้วหนุ่ยคงจะได้หลับพักแรงสักหน่อยเอออันแหละ กลอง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 ก็ลงกลองกลองก็ลงกลองกลองก็ลงกลอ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 งรอกยางเลยวันนั้น รอกยางบางเอฟแล้วก็กลองกลองวันนั้น ก็ลงกลองกลองก็ลงกลอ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 งเอาอย่ารั่วเลยอ่ะ เอาเจ้าอู้กันดักกันอยู่ว่ากับเสียงมันไม่จำจากดีดินุ้ย ซออู้น่ะมันดังโหยหวนชวนให้หลับเออเอาใจซออู้นักกัน พยายามไล่ซิ่ง เห็นที่ เจ้าภาพยกจำใจได้พอแกงแป่จอบแกงต้มร้อยแกงหมูร้อยต้มร้อยพอตำไม่ได้ ห้ามกุมขาดิ ดังปลื้อลาวเรา อ๋อ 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 อ๋อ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 กลอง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  ก็ลองกลองกลองอ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อกลองตีลองตีลองกลองอ๋อ เหมือนเลยนุ้ย กลองกลอง กลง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 อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อเบง เบงเหลี่ยมกักอ๋ออ๋ออ๋อจวน ซ่อแหม่มงอจวน ปนี้ว่าเอาเจาะดวงด้วยจักกันอยู่ว่ากับเพิ่มได้กรอบจ้ามดีที่นุ้ยเจาะดวงกันไอ้นี่ก็กูกินไม่เม็ดอยู่นี่ ดักพลือเอาเจาะดวงเสียงแหลมแหลมมันเป็ดมันดีเปลี่ยน ดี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 กลอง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 อ๋ออ๋อกลองอ๋อกลองอ๋อกลองดีกลองดีกลองดีกลองอ๋อกลองเหมือนเลยนุ้ยอ่านะ ดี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 กลอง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 อ๋อกลองอ๋อกลองดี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 กลองอ๋อดีอ๋อดีดีอ๋อดีอ๋อไอ้ยา ดีอ๋อดีไม่ได้ต้องมีระนาดกว้างระวังอูกับดวง ดีกลองดีกลองโอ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 กลองดีกลองดีกลองดีกลองโอกลองโอกลองนาน อ๋อไม่รู้แต่นักดนตรี นอนนอนนอนจะเถิดจงนอน นอนนอนนอนน้องนอนอย่ากล่อมให้นอน กลอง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 ออกกลองออกกลองดีกลองดีกลอง ดีกลองดีกลองลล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  เป็น นิทานแต่ก่อนการเล่ากันมา มี บุรีอโยธยา กรุงศรีมีโอรส ชื่อไพมณีน้องนั้นชื่อศรี สุวรรณกลงกลงกลง โอโอโอ กลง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 ดีกลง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 กลงดีกลงกลงกลงโอโอโอกลง พระราชบิดาให้ลูกยาจากเกตขัน ไปเรียนวิชาด้วยกันที่บ้านประจันตะคามโอ โอ พระไปเรียนเป่าปี ชีดวันตีกระบี่กระบองสองพี่น้องจากเกตคาม สามารถในความ เป็นผู้เล่าเรียน สำเร็จการศึกษาลาครูบาอาจารย์อ่านเขียน ลาครูสอนให้เรียนได้ปากเพียนก็กลับวัง ก็ลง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  ก้าวไปกราบองค์บิดา ดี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  ดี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 ครั้ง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 ดี โอ้ กราบทูลให้รับฟังเด็ดพ่อสั่งไปเรียนวิชา ลูกสำเร็จอย่างดีเป่าปีมาแล้วนะน้องนั้นน้องยา ตีกระบี่กระบอง องค์ราชัน ในฟังสองพี่น้องกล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 ง อ้ออ้ออ้อกลง เสียเวลาเสียเงินเสียทองสองพี่น้องนะไปเรียนวิชา ไอ้ลูกชั่วตัวอัปรีกลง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 อ ไปเรียนเป่าปี จะกลับมากลองมากลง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  ไปไปไปกลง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 เฉย อ๋อเมื่อเที่ยงนู่นเลย ออกไปจากพาราอยากให้เห็นหน้าลูกอัปรี มึงจะเป็นกษัตริย์ แล้วมานั่งเป่าปี ไหนกระตึกต้องตี เอาเวียงวังกลงกลงกลงก็ลงก็กลงกลงออ สองพี่น้อง น้ำตานอง บิดารับสั่งจากเวียงวังจากพารา มาเจอพรามสี่คน สามคนโมราสานนท์ นั่งคุยแต่รมปรึกษา ถามเพราะอะไรนะบิดาจึงไล่จากวัง พระอภัยบอกว่าเป่าปี ดีเสียงดังมีบนกลางถึงสิ้นใจ ฟังเสียงปี จะต้องหลับไหลนั่นคือปีอภัยมณี แต่แต่ตลอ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  ตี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 ต่อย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  ไหนลองเป่าให้ฟัง ปีมนบนครั้งว่าเก่งนี้ลองฟังแลเสียงปี นี่จะดีอย่างไร พระไปเอาปีมาเป่า ด้วยวิชาใต้ร่มปรึกษาพรามหลับไหล เหลือแต่พระอภัยนั่งเป่าปี อยู่คนเดียวแต่แต่ตลอดลอย ยามเอ้ยดิดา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  ยามนัดยักษ์ผีเสื้อสมุทร มันหยุดฟังเพลงปีเพราะดีเห็นมนุษย์สุดจะรักอยากจะเอาเป็นผัวกลงกลงกลง ในยามนั้น นางยักษ์โมคันสะกดรอยติดตามด้วยอำนาจเวทมนต์คาถาฝีเท้ามันเบา มายืนใกล้ชิดในหนูนุ้ยในเท่งไม่รู้ว่ามียักษ์ นางยักษ์หยุดพักอยู่ข้างหลัง มองมาไปใต้ร่มบังนางมารังอยากได้เป็นสามี มองนานมานรักปักใจแต่ตรอยที่ดงที่กลง ดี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 กลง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  โอ้แม่เอ้ย กลงกลงละที่ดงกลงกลง อย่ากลง ไอ้ต้องกลงอย่ากลง เวลานี้มันมียักษ์จริง โอ้เราวิ่งไปทางไหน ตัวเต้าตัวใหญ่ไม่น่าไว้ใจมันยืนมองเรากลงกลงกลงอย่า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 กลง ตีดีดีอย่าตีอย่าตีอย่าตีอย่ากลงอย่าตีอย่ากลง อยากมันมาจริงกลงกลงกลงอย่ากลงอย่ากลง ไม่ต้องตีไม่ต้องกลงไม่ต้องกลงไม่ต้องตีมาแต่ตามาทางนี้ไม่ต้องตีไม่ต้องกลง มาแต่ตามมาทางนี้ มาแต่ตา กลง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 หลงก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 ลงลงลง ไอ้หนูมันศิลปินรอยเปอร์เซ็นต์รองเหยียวแตกเลย